แร่ควอตซ์สื่อกลางของพลังงานโบราณและจิตวิญญาณ คุณรู้ไหมว่าในแทบทุกมุมของโลกทุกศาสนาทุกอารยธรรมโบราณ จะมีสิ่งหนึ่ง ที่ถูกบันทึกถึงเรื่องการสื่อถึงพลังงานโบราณอยู่เสมอนั่นคือแร่ควอตซ์ไม่ว่าจะเป็นอินคา มายา ทิเบต อินเดีย หรือแม้แต่ในตำนานเทพเจ้าญี่ปุ่น พวกเขาไม่เคยเรียกมันว่าของตกแต่ง แต่เรียกมันว่าเครื่องมือแห่งการสื่อสารกับจิตวิญญาณ ในตำนานของเลมูเรีย ซึ่งเป็นอารยธรรมโบราณที่เชื่อว่าหายสาบสูญในมหาสมุทรมีความเชื่อว่าชาวเลมูเรียใช้คริสตัลควอตซ์ขนาดยักษ์เป็นแหล่งพลังงาน ในการสื่อสารกับเผ่าพันธุ์จากดวงดาวอื่น และเพื่อรักษาสมดุลของสนามแม่เหล็กของโลก ในพีระมิดของอียิปต์มีบันทึกโบราณที่กล่าวถึงแท่งแก้วสีขาวใสที่ฝังอยู่ใต้ฐาน นักสำรวจบางคนเชื่อว่านั่นคือคริสตัลควอตซ์และมันถูกใช้เพื่อขยายคลื่นพลังงาน จากใจกลางโลกเปลี่ยนพีระมิดให้กลายเป็นเครื่องส่งสัญญาณจักรวาล แม้แต่ในอินเดียตำราโบราณอย่าง วิมานิกศาสตรา ที่บรรยายเทคโนโลยียานบินในยุคเทพเจ้าก็กล่าวถึงการใช้ศิลาโปร่งแสง ที่มีคุณสมบัติสะสมพลังไฟฟ้า ซึ่งคล้ายกับคุณสมบัติของแร่ควอตซ์ในปัจจุบันอย่างไม่น่าเชื่อ ปี 1882 พี่น้องคิวรีค้นพบว่าควอตซ์มีคุณสมบัติไพโซอิเล็กทริกคือสามารถแปลงแรงกดเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ และในยุคปัจจุบันควอตซ์ถูกใช้ในนาฬิกาที่เที่ยงตรงที่สุดในโลกคือนาฬิกาอะตอมที่เก็บข้อมูลระดับนาโน ถ้าแร่ชนิดนี้สามารถเก็บพลังงานสื่อสารและส่งคลื่นได้มันอาจไม่ได้เป็นแค่หินแต่มันคือสื่อกลาง ที่เชื่อมระหว่างมนุษย์กับสนามพลังงานที่เราไม่มีวันมองเห็น คอมเมนต์มาเลยคุณคิดว่าแร่คริสตัลสามารถสื่อพลังงานบางอย่างได้หรือไม่ กดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องลับที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้